ครับสวัสดีครับ pc.แร้นซ์อุดรธานีครับ วันนี้ก็ ไป ด่านขุนทด บำเหน็จณรงค์ แล้วก็ ชัยภูมิ สามหม่องครับสี่ แล้วก็ขากลับเอาน้ำตาลในลพบุรีกลับครับ เท่ากับสี่หม่อง ตอนนี้กำลังสิออกครับ ตอนนี้ก็ตี 3 ครึ่งแล้ว ทางก็ประมาณ200โลนี่ครับ ดรอปแรก ตอนนี้ซ่อมรถอยู่ครับ ครับตอนนี้ก็ซ่อมไฟรถอยู่ครับ ไฟท้าย ไฟหรี่ ไฟหรี่บ่ติดข้าง ติดข้างเดียว ส่วนสิได้ไปไสก็ยากครับ เพราะว่าเขาบ่ซ่อมไว้ให้คนใช้คันคนแรก มาก็ต้องมาซ่อมเอาเองครับ ครับตอนนี้ก็ซ่อมได้แล้วครับหาพ้อแล้วครับ หม่องสายไฟขาดเนี่ยก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวกำลัง พันสายไฟต่อสายไฟประกอบครับ สายไฟมันขาดอยู่ข้างในครับหาบ่พ้อ โดนครับ เนี่ย เคิ่งชั่วโมงแล้วครับ ครับซ่อมได้แล้วก็เตรียมตัวเดินทางเลยครับผม ครับตอนนี้ก็ลงสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้จะไปเอาไอ้น้ำตาลครับ สาขาลพบุรี กลางไอ้เขื่อนป่าสัก อันนี้กำลังกลับครับ ตอนนี้ก็ออกจากอำเภอจตุรัสมานะ ต่อไปก็จะเป็นใน ไปเลี้ยวด่านขุนทดนะ เส้นท่าหลวงด่านขุนทดท่าหลวง ครับตอนนี้ก็โหลด น้ำตาลเสร็จแล้วครับกำลังกลับ ได้เอกสารเรียบร้อยแล้วครับกลับนะครับวันนี้ ไปฮอดบริษัทก็อีดึกแล้วครับ100 กว่าโลครับจากนี้ไป ออกแล้วครับวันนี้ เดินทางกลับครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางออกจากโรงน้ำตาลครับ หน้าโรงน้ำตาลก็มีแต่ป่าอ้อยครับเต็มเลย ครับป่าอ้อย นี่ก็ปลูกมันสำปะหลังครับ ก็ทำแบบระบบน้ำหยด ครับ ครับอันนี้เหลียวเบิ่งไปไกลๆก็ ชมวิวเทิงๆครับ ข้างล่างนั่นก็สิเป็นไอ้ เขื่อนป่าสักครับอันนี้ก็เขาปลูกข้าวโพดครับ ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ใช้น้ำหยดครับอันนี้ ลงไปนี่ก็เป็นเขื่อนป่าสักครับทางหางเขื่อน ครับอันนี้เป็นหางเขื่อนครับ เขื่อนป่าสัก มีคนหาปลา อันนี้เป็นหม่องจุดชมวิวครับ จุดชมวิว เบิ่งแม่น้ำ
แม่น้ำอีกแล้ว
จุดชมวิวครับ กว้างใหญ่ไพศาล เพื่อจะเห็นน้ำท่วมเขื่อนปีนี้แหละครับ มา5-6 ปีแล้วเพิ่งมีปีนี้ปีแรกที่น้ำเต็มเขื่อน ตรงนี้เป็นจุดชมวิวครับ ตอนนี้ 5 โมงครึ่งครับ5 โมงแลงครึ่งตอนนี้กินข้าวเที่ยงครับ กะเพราไข่เยี่ยวม้า ครับ มาเลยครับกินข้าวนำกันแซ่บๆครับ แซ่บนะครับ กินหลายเทื่อแล้วครับร้านนี้ แซ่บนะ ครับ กินข้าว ขอตัวกินข้าวกันครับผม จะได้ฟ้าวไป ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วครับ เดินทางต่อครับ เข้าเขตอำเภอพัฒนานิคมครับ นี่ก็มาถึงเขาขาดแล้วครับ สองฝั่งทางนี่ก็มีแต่โรงโม่ครับ ไงเนี่ย ไงเต็มเลย อากาศบ่ดี เขาขาดตอนนี้ผู้ใดบ่ชำนาญทางก็ขับยากครับ ทั้งขาลงทั้งขาขึ้น อันตรายมาก ทางแคบ ยามหน้าฝนตกเนี่ย มันมื่นครับ นี่สูงมากเลย ชันๆ สับเกียร์บ่ทันนี่ขึ้นบ่ได้เลยครับ มือใหม่ สูงมาก อันนี้ก็ยูเทิร์นกลับแล้วครับ ที่เข้าฮอดบริษัทละ เหลืออีก 5 กิโล ยูเทิร์นรถกลับเข้าบริษัทละ ตอนนี้ค่ำละ ดึกละ ทุ่มครึ่งละ ฮอดบ้านก็สิประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่มครึ่งนะ ฮอดห้อง กินข้าวก็สงสัยบ่ได้กินข้าวเลยมื้อนี้ อิ่มเลย แน่นท้องเลย ฮอดบ้านก็สิอาบน้ำนอนเลยครับ พักผ่อนนะ ครับ ตอนนี้ก็กลับห้องแล้วครับ ส่งงานเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ก็งานนี้ก็เป็นงานเนี่ย งานกลางครับ งานประมาณในชัยภูมิก็ประมาณ 300 โล ไปบำเหน็จ ไปด่านขุนทด ชัยภูมิ กลับมาก็เอาน้ำตาลกลับครับ ก็ 300 กว่าโล มาเอาน้ำตาลนำ อันนี้ก็กลับห้องก็ค่ำครับ จะได้ไปหาพักผ่อนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับ จั่งพ้อกันคลิปใหม่นะครับ อันตอนนี้ก็ดึกแล้ว ขอตัวพักผ่อนก่อนครับผม สวัสดีครับ